Forward mail ฉบับหนึ่งทำให้ผมต้องถามตัวเองว่าเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์หรือเปล่า มีเด็กแฝดอยู่คู่หนึ่ง แฝดคนน้องป่วยด้วยโรคที่แทบไม่มีใครเคยพบในเมืองไทย
ผ่ามาสามครั้งแล้วนะพ่อ ทำไมลูกยังไม่ดีขึ้น คงเหลือแต่ปาฏิหาริย์เท่านั้นละพ่อ ที่ช่วยลูกของเราได้
เขาส่งมันออกไป ถึงใครต่อใครที่เขาไม่รู้จัก รวมทั้งผมด้วย อีเมลที่ขอซื้อปาฏิหาริย์ด้วยเงินเก็บ แปดสิบ บาท เพื่อต่อชีวิตน้องสาวของเขา หวังว่าคงมีคนอีกมากที่ทำแบบผม สามสัปดาห์ต่อมา
ขอบคุณมากค่ะ
ปาฏิหาริย์ที่สะกดไม่ถูกปรากฏขึ้นอีกครั้ง ใครจะเชื่อผู้คนที่ไม่เคยรู้จักกันจะช่วยเหลือกันเพื่อให้ใครสักคนมีความสุข
ยิ่งรวมกันชีวิตยิ่งดีขึ้น True.